พวกคุณพร้อมไหมฉันมีคำถามจะถามค่ะ รูปลักษณ์แบบไหนที่คุณชอบที่สุด อะไรที่ทำให้คุณพูดว่าใครสักคนสวยหล่อ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังนะ ไงฉันเพเนโลปี แต่ทุกคนเรียกฉันว่าเพนนีค่ะ ฉันเป็นสาวธรรมดาที่มีผมบลอนด์และตาฟ้า เมืองเรามีสาวแบบฉันเป็นโหล ไม่จริงนะเธอสวยที่สุดในโลกแล้วนะ ฮะขอบใจจ้ะทอม แต่ฉันรู้ว่าไม่จริงหรอก ทอมเป็นแฟนฉัน อย่าขำนะ แต่ความรักของพวกเราเริ่มขึ้นตอนเราอนุบาลนะคะ นี่เพนนีเป็นแฟนฉันมา ได้สิ ถ้านายแบ่งมัฟฟินนี่ให้กับฉันนะ และพวกเราก็ตัวติดกันตั้งแต่นั้นเลย และวางแผนจะแต่งงานกันทันทีที่เรียนจบ high school ด้วย ฉันเห็นความยากลำบากในอนาคต ดาวมฤตยูเข้าราศีกันย์ blah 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 นั้นเพื่อนสนิทฉันเฮเลน เธอออกจะเพี้ยนหน่อย บางทีเธอก็ทำตัวเหมือนหมอดูแล้วก็พูดจาไร้สาระ แต่นอกจากเรื่องนั้น เธอก็เป็นคนดีนะ ชีวิตฉันก็แบบนี้แหละค่ะ ฉันไปเที่ยวกับทอมแล้วก็เฮเลน แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือเรียนแล้วก็ศึกษาภาษาเกาหลี ฉันชอบวัฒนธรรมประเทศนั้นมาก และจากนั้นวันหนึ่งครูใหญ่ก็เรียกฉันไปหา เพนนีครูมีข่าวดีจะบอกนะ การประกวดที่เธอชนะมายังจำได้ไหม ที่เขาทดสอบความรู้วัฒนธรรมเกาหลีน่ะ ก็ตอนนี้เธอได้โอกาสเรียนที่โซลหนึ่งปีในโปรแกรมแลกเปลี่ยนแล้วอ๋อจริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะครูสมิธ ฉันดีใจมากเลยไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะได้เรียนในประเทศที่ฉันเคยแค่อ่านถึงพ่อแม่ฉันอนุญาตและฉันก็รีบเก็บของเลย จะไปแล้วเหรอ แล้วฉันล่ะ ทอมแค่ปีเดียวเองที่รัก นี่ฝันของฉันจะเป็นจริงเลยนะ แน่นอนว่าเราเศร้าที่ต้องจากกัน แต่ทอมก็รักฉันแล้วก็ให้ฉันไป โทรมาแล้วก็ส่งแชทมาอย่างน้อยวันละยี่สิบอันเลยนะ ได้เลยได้เลย ทริปนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไป สิ่งยั่วยุมากมายรอเธออยู่ ดาวพุธโคจรถอยหลังเนี่ย ว้าวเฮเลน เธอช่วยดีใจกับฉันหน่อยได้ไหม เรากอดกันแล้ววันถัดมา ฉันก็เดินทางไปโซลแล้ว เย่ ตอนแรกฉันก็เดินเที่ยวในเมือง จับจ้องทุกอย่างรอบตัวอย่างตะลึง คนผ่านไปมายิ้มให้ฉัน แล้วก็เข้ามาเซลฟี่แล้วก็พูดคุยกับฉันด้วย มันแปลกนะ แต่ก็ดี ในวันแรกที่โรงเรียนใหม่ มีหนุ่มเข้ามาหาฉันทันที ว้าว เธอดูสุดยอดเลยนะ <laughs> น่ารักจังเลย ไม่เคยเห็นใครสวยเหมือนเธอเลยอ่ะ มีผู้ชายเข้ามาหาฉันมากขึ้น พวกเขาพูดชมรูปลักษณ์ของฉันแล้วก็แนะนำให้เรารู้จักกันมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ฉันไม่ชินที่เป็นจุดสนใจแบบนี้เลย ที่เฮเลนทำนายเอาไว้ก่อนฉันจะมามันเป็นจริงงั้นเหรอ และนั่นก็เพิ่งเริ่มเองนะ ไม่ใช่แค่หนุ่มๆ แต่ว่าพวกสาวๆก็ชมฉันเหมือนกันเนี่ย ว้าว เธอดูสวยจังเลยนะ ฉันอยากดูเหมือนเธอจัง ฮาจุนต้องขอฉันเป็นแฟนแน่เลย เธอคนนั้นชื่อว่ายูมี และเธอหลงหนุ่มหล่อที่สุดในโรงเรียนชื่อว่าฮาจุนแบบโงหัวไม่ขึ้น โชคไม่ดีนักที่เขาไม่สนใจเธอเลยแต่ว่าทันทีที่เขาเห็นฉันเขาก็พูดว้าววันนี้อย่านัดใครนะเราจะไปสวนสนุกหลังเลิกเรียนกันนายไม่ถามชื่อฉันด้วยซ้ำนะฉันไม่ไปไหนกับนายหรอกเขาขี้ตื้อมากค่ะและตามฉันอย่างกับแฟนเดนตายเลยด้วยอ่ะเฮ้ย ฉันเซ็งความพยายามจีบของคนอวดดีอย่างเขามากๆฉันมีแฟนอยู่แล้วช่วยเห็นใจฉันแล้วก็ไปให้พ้น ฮาจุนมองแรงใส่ฉันแล้วก็ถอยไปเฮ้ยในที่สุดแต่ว่าวินาทีถัดมายูมีก็เดินตรงมาหาฉันฟังให้ดีนะเด็กใหม่เธอสวยจริงๆแต่ถ้าไม่เลิกยุ่งกับแฟนฉันเธอเสียใจแน่ เธอ ฉันเหรอ ฉันโมโหสุดๆเลยค่ะแต่เธอไม่คิดจะฟังฉันแล้วก็เดินไปโอ้ยเยี่ยมมากฉันได้ศัตรูตั้งแต่วันแรกในโรงเรียนใหม่เลยเหรอเนี่ยฉันหันไปด้วยความโกรธแล้วก็ไปชนกับหนุ่มคนหนึ่งทันทีนี่เดินมองทางด้วยสิก็อยากนะแต่ไม่ได้อะตอนนั้นฉันถึงรู้ว่าเขาเป็นคนตาบอดฉันรู้สึกละอายใจมากค่ะอะไรของฉันล่ะเนี่ย ขอโทษนะฉันชื่อว่าเพนนีให้พาไปส่งที่ห้องไหม ถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ฉันรู้จักโรงเรียนนี้เป็นอย่างดีฉันเพิ่งได้ยินเสียงเธอครั้งแรกเลยอ่ะคงจะมาใหม่สินะเขาคนนี้ชื่อซองเทฉันแนะนำตัวแล้วเราก็คุยกันสำเนียงเธอน่ารักจังเลยฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็อ่านเรื่องวัฒนธรรมอเมริกันอยู่จริงเหรอฉันชนะการประกวดได้ก็เพราะว่าความรู้เรื่องวัฒนธรรมเกาหลีนี่แหละเราเหมือนกันเยอะเลยจากนั้นเราก็ใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆซองเทเป็นเด็กในโครงการพิเศษเขามีความรู้แล้วก็น่าสนใจมากกว่าเพื่อนร่วมชั้นของฉันทุกคนที่มองฉันเหมือนเป็นดาราลิบลับเลยจะว่าไปแล้วจากนี้ทุกอย่างยิ่งวุ่นวายค่ะตอนนี้นอกจากเพื่อนร่วมชั้นแล้วแต่คนแปลกหน้าข้างนอกก็เดินมาหาแล้วก็พูดชมฉันด้วยวันหนึ่งฉันถึงกับต้องนั่งแท็กซี่เพื่อหนีพวกเขาเลยเฮ้ยไงตัวเองคิดถึงเธอจังเลยนะว่าไงเพนนีทำไมเสียงหมดแรงแบบนั้นอ่ะเหมือนกังวลอะไรอยู่นะอ๋อฉันโอเค วันนี้แค่ไม่ค่อยดีนะฉันไม่ได้เล่าให้ทอมฟังเพราะว่าไม่อยากให้กังวลทุกอย่างมีแต่แย่ลงมีคนเริ่มแกล้งฉันที่โรงเรียนพวกเขาทำลายการบ้านฉันบอกครูว่าฉันโกงข้อสอบและขังฉันเอาไว้ในห้องน้ำฉันเริ่มเรียนแย่ลงเรื่อยๆครูใหญ่พูดเป็นลางว่าฉันอาจจะโดนส่งกลับก่อนเวลาเพราะว่าผลการเรียนที่ย่ำแย่ของฉันได้ได้ยินว่าเธอลำบากอยู่ฉันจะช่วยถ้าเธอไปเดทกับฉันเนอะ ขอบใจแต่ขอผ่านนะเฮ้ยเขาน่าโมโหชะมัดเลยโชคดีที่ฉันมีซองเทซึ่งคอยช่วยฉันเรื่องการบ้านและสนับสนุนฉันทุกวิถีทางที่ทำได้แต่ปัญหาฉันไม่จบแค่นั้นน่ะมีคนเอาเบอร์ฉันไปลงในแชทกลุ่มของโรงเรียนหนุ่มๆทุกคนฮือฮากันใหญ่แล้วก็เริ่มโทรหาฉันฉันนึกว่าจะเป็นบ้าแล้วในที่สุดฉันก็ปิดมือถือก่อนจะไปนอนเช้าวันถัดมาฉันเปิดมือถือแล้วก็เห็นข้อความจากทอมเพียบเลยเธออยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่รับสายล่ะปิดบังอะไรจากฉันเหรอโอ้ยเวรกรรมความสัมพันธ์ของเราสั่นคลอนเพราะว่าเพื่อนร่วมชั้นน่ารำคาญฉันต้องหาทางทำอะไรแล้วแต่ก่อนฉันจะคิดอะไรได้ซองเทก็โทรมาเพนนี่ช่วยมาหาทีเถอะเกิดอะไรขึ้นเหรอช่วยรีบมาดูทีเร็วๆเข้าฉันผวาหนักแล้วก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกความคิดน่ากลัวทั้งหลายแล่นเข้ามาในหัวฉันเพียบจากนั้นโทรศัพท์ฉันก็ดังอีกรอบซองเทอีกห้านาทีเดี๋ยวฉันไปถึงนะซองเทนี่ใครเหรอ เอออุ้ยทอมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นฉันเฉยๆเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาเพนนี่เราต้องคุยกันจริงจังแล้วนะตัวเองเอาไว้ทีหลังได้ไหมไว้โทรกลับนะฉันรีบไปที่บ้านของซองเทแล้วก็เห็นโต๊ะที่จัดเอาไว้พร้อมกับเทียนและดอกไม้เพื่อนของฉันยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ยิ้มแป้นนี่มันอะไรเนี่ยซองเทพูดอย่างอายๆว่าเขาจัดเอาไว้เพื่อสารภาพรักกับฉันนั่นเองฉันไม่เห็นหน้าเธอแต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนเราจะเติมเต็มกันและกันได้เป็นแฟนฉันได้มานายน่ารักมากนะแต่เราก็เหมือนกันเยอะและฉันมีแฟนอยู่แล้วรออยู่ที่บ้านน่ะนายจะเป็นแค่เพื่อนของฉันตลอดไปขอโทษด้วยนะอย่าเพิ่งให้ฉันรีบตัดใจเลยวันหนึ่งฉันจะชนะใจเธอฉันไม่รู้ว่าจะตอบรับยังไงเลยสองสามวันต่อมาซองเทอารมณ์ดีเดินมาหาฉันที่โถงทางเดินโรงเรียนเดี๋ยวฉันจะมองเห็นแล้วเธอเชื่อหรือเปล่าหาเป็นไปได้ยังไงเนี่ยคุณหมอตรวจฉันแล้วก็บอกว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่พวกเขาจะฟื้นฟูการมองเห็นของฉันได้ส่วนหนึ่งน่ะซองเทนั่นสุดยอดเลยดีใจด้วยนะ ฉันกอดเพื่อนของฉันเขาเท่จังเลยเดี๋ยวนะนี่ฉันตกหลุมรักเขาเหรอฉันมีแฟนอยู่แล้วนะ วันถัดมาครูใหญ่ก็เรียกฉันไปหาอุ๊ยถ้าไม่ดีแล้วล่ะสิเพเนโลปี้ผลการเรียนของคุณตกลงนะช่วงเนี้ยแล้วครูไม่มีทางเลือกนอกจากพิจารณาส่งคุณกลับบ้านไม่นะฉันร้องไห้เลยแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟังหนูจะตั้งใจเรียนได้ยังไงถ้าเพื่อนร่วมชั้นพากันทำตัวแบบนั้นกันหมดน่ะครูรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่คนเกาหลีไม่มีคนผมบลอนด์แล้วก็ตาฟ้าเลยก็รูปลักษณ์ของคุณก็เลยไม่เหมือนใครแล้วก็สวยมากแต่ใช่แล้วต้องเป็นอย่างนั้นแน่ฉันบอกครูใหญ่ว่าขอโอกาสอีกครั้งรีบวิ่งออกจากห้องของเขาและพยายามหาทางแก้ไขทุกอย่างให้ได้ จากนั้นฉันก็เห็นฮาจูนในห้องเรียนของเราเขาหยิบการบ้านของฉันออกมาแล้วก็ทำลายมันเขาทำให้ชีวิตในโรงเรียนของฉันเป็นนรกเพียงเพราะว่าฉันไม่ยอมคบกับเขาเหรอไอ้หมอนี่ฉันกำลังจะจับแขนเขาแล้วแต่ยูมีก็เข้าไปหาก่อนนี่ฮาจูนเราไปเที่ยวกันอย่ามายุ่งกับฉันอ่ะเธอมันธรรมดายูมีและฉันชอบแต่สาวที่ไม่เหมือนใครธรรมดาเหรอตอนนั้นฉันคิดอะไรแจ่มๆได้ค่ะเดาออกไหมว่าอะไรฉันสวมวิกดำคอนแทคเลนส์สีดำแต่งหน้าสักหน่อยแล้วก็กลายเป็นสาวเกาหลีตัวจริงอันยองฉันชื่อเพนนีค่ะ และได้ผลค่ะที่โรงเรียนไม่มีใครสนใจฉันแล้วหนุ่มๆเดินผ่านไปและฮาจุนก็หันหน้าไปอย่างเฉยชาเมื่อเจอฉันอ้าวเธอเองเพนนีวันนี้ดูจืดๆนะในที่สุดเขาก็เลิกยุ่งกับฉันชีวิตกลับมาดีอีกครั้งเกรดฉันดีขึ้นและครูใหญ่ก็เปลี่ยนใจเรื่องส่งฉันกลับบ้านสุดยอดเลยฉันอยากจะบอกซองเทเรื่องนี้แต่เขาไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วนี่นายไปไหนมา ฉันโอเคอยู่ที่คลินิกเตรียมผ่าตัดตาอยู่ไว้เจอกันเนอะเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วไปเยี่ยมนะฉันอารมณ์ดีมากค่ะแล้วก็โทรหาทอมเพื่ออวดการแปลงโฉมของฉันไหนชอบลุคใหม่ของฉันไหมจ๊ะชอบแบบเก่ามากกว่านะดูก็รู้ว่ามีอะไรกวนใจแฟนฉันอาจจะเพราะฉันเองแหละเพราะว่าฉันไม่ได้คุยกับเขามากนักเพราะเหตุการณ์ในช่วงนี้ ขอโทษนะทอมมี่ ทุกอย่างจะโอเคแล้ว เดี๋ยวก็กลับนะ จากนั้นสองสามเดือนผ่านไป ไม่มีใครกวนใจฉันที่โรงเรียนแล้ว ฉันก็เลยเรียนต่อไปโดยไม่มีปัญหาอะไร หลังเลิกเรียนฉันก็ไปหาซองเทที่คลินิก เขากำลังพักฟื้นหลังผ่าตัด และตอนนี้เขาก็เห็นเค้าโครงลางๆของสิ่งรอบตัวได้แล้วล่ะค่ะ คิดภาพออกไหม ฉันช่วยเขาเรียนตามหลักสูตรทัน แล้วเราก็ใช้เวลาด้วยกันเยอะมาก ซองเทยังรักฉันอยู่เหมือนเดิม และฉันเองก็แคร์เขา แต่ฉันหักหลังทอมไม่ได้ จะว่าไปทอมกับฉันคืนดีกันแล้ว เรามักแชทหากัน และโทรคุยกันทุกเย็นด้วยล่ะค่ะ ทอมจะเล่าชีวิตของเขาและเฮเลนที่ขาดฉัน ไม่ว่าจะยังไงอย่าไปฟังคำทำนายของเธอนะ <laughs> จากนั้นซองเทก็กลับมาที่โรงเรียน ตอนนี้เขาสวมแว่นขนาดใหญ่ แต่เขาก็เห็นได้แล้ว ทันทีที่เขากลับมาฉันก็พาเขาทัวร์โรงเรียน ห้องเรียนของเราหน้าตาแบบนี้ และนั่นครูใหญ่ของเราเอง เธอหน้าตาแบบนี้นี่เอง ฉันเห็นเธอได้แล้ว <laughs> ฉันหน้าแดงเลย ซองเทยิ้มได้จริงใจมากจนฉันใจสั่นเลยล่ะ ฉันรู้สึกผิดหน่อยๆด้วย เพราะว่าหน้าตาฉันไม่ใช่แบบนี้ แต่เอาจริงๆนะ ฉันกลัวว่าเขาจะเริ่มทำตัวแปลกๆไปด้วย ฉันก็เลยสวมวิกและคอนแทคเลนส์ตอนเราเดินไปรอบๆเมือง จากนั้นวันหยุดช่วงใบไม้ผลิก็มาถึง ไม่ได้เรียนตั้งสามวันเต็มๆ ฉันคิดถึงทอมมากเลยค่ะ และตัดสินใจเซอร์ไพรส์เขา ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินและไม่บอกแฟนว่าฉันจะมา ฉันกลับบ้านแล้วก็รีบไปหาทอม ฉันเห็นเขาอยู่ไกลๆ แล้วก็กำลังจะเรียกชื่อแล้ว แต่นั่นอะไรน่ะ เฮเลนเดินไปหาทอมแล้วก็กอด และเขาก็จูบเธอเบาๆ แฟนฉันกับเพื่อนสนิทฉันหักหลังฉันเหรอ ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ทอม นายทำอะไรเนี่ย อะเพนนี่เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์นาย แต่นายเซอร์ไพรส์ฉันก่อนแล้ว ปฏิเสธไปก็เสียเปล่า ปรากฏว่าพวกเขาคบกันสักพักแล้วก่อนฉันจะไปเนี่ย ตอนนี้ชัดแล้วว่าเฮเลนหมายความว่ายังไง ตอนบอกว่าทริปนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉัน เธอแย่งแฟนฉันไป ขอโทษนะเพนนี ฉันอยากจะบอกความจริงเธอ แต่ฉันก็โกรธเธอแล้วก็เปลี่ยนใจเนอะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเราจะไม่มีความหมายกับนายเลยนะ ฉันหันหลังแล้วก็ออกมา มองเพื่อนทรยศแล้วก็ทนไม่ไหว ฉันบล็อกทั้งคู่แล้วก็กลับเกาหลีในวันถัดมา ฉันอารมณ์เสียมากๆ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อซองเทมารับฉันที่สนามบิน เขาพาฉันไปที่ร้านอาหารแล้วก็ดินเนอร์สุดโรแมนติกกัน ไหนๆตอนนี้ฉันก็ไม่มีแฟนแล้ว ฉันก็คบซองเทได้ แต่ฉันไม่อยากจะให้รักของเราสร้างจากคำโกหก ฉันมีอะไรจะบอกนายนะ หน้าตาฉันไม่ใช่แบบนี้หรอก หมายความว่ายังไงหรอ ขอเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาให้ดู ฉันเข้าห้องน้ำถอดวิกออกแล้วก็ถอดคอนแทคเลนส์ล้างเครื่องสำอางแล้วก็กลับไป ฉันเตรียมใจแล้ว แต่ซองเทไม่ได้ทำตัวเหมือนโรคจิตเลยล่ะค่ะ เขาแค่ยิ้มเฉยๆเอง อืม เธอก็ยังสวยอยู่นะ เออ ทำไมนายยังใจเย็นได้ล่ะ ฉันเล่าว่าหนุ่มๆที่โรงเรียนเคยจ้องฉันตอนอยู่ในสภาพนี้ แล้วก็เล่าเรื่องที่ครูใหญ่อธิบายให้ฟังถึงท่าทีของพวกเขา ก็ชาวเกาหลีไม่มีคนผมบลอนด์นี่นา ทุกคนก็เลยคิดว่าฉันสวยมากๆนะ <laughs> อ้าว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันตาบอดไปตั้งแต่เด็ก เรื่องนั้นเลยไม่สำคัญเนอะไม่อยากจะเชื่อเลย ซองเทเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ผลอะไรจากหน้าตาของฉัน ฉันกอดเขาแล้วเราก็คบกัน ฉันเป็นตัวเองอีกครั้ง แน่นอนเพื่อนๆเริ่มกลับมาจีบฉัน แต่ซองเทก็ปกป้องฉันจากทุกคนเหมือนอัศวินเลย เวลาผ่านไปแล้ว ฉันก็เลิกสนใจคนอื่นๆที่มาสนใจฉัน นอกจากนั้นฉันมั่นใจมากขึ้นแล้ว ก่อนมาเกาหลีฉันชอบคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรโดดเด่น ฉันเรียนในเกาหลีมาครบปี แต่ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องกลับไปแล้ว ซองเทเศร้ามากๆ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ฉันกลับไป ฉันเองก็ไม่อยากจะแยกจากเขา แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ค่ะ ฉันอยู่ในโซลต่อไปไม่ได้แล้ว ที่สนามบินเราจับมือกันอยู่นานเลย และซองเทก็สัญญาว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ ฉันจะหาทางเอง รอก่อนนะ แน่นอนสิ ฉันไม่ลืมนายง่ายๆหรอก ฉันขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับบ้าน ตอนแรกฉันก็ได้แต่นั่งในห้องแล้วก็รู้สึกสงสารตัวเอง เราคอยแชทหากันแล้วก็ไม่เลิกกัน แต่อยู่ไกลกันขนาดนี้มันยากมากๆเลย วันหยุดช่วงซัมเมอร์ผ่านไป และฉันก็กลับไปที่โรงเรียนเก่า ฉันเจอทอมกับเฮเลนอีกครั้ง แต่ฉันไม่โกรธพวกเขาแล้ว เพราะยังไงเพราะพวกเขาฉันถึงได้เจอคนที่รักฉันจริง เราเริ่มกลับมาคุยกัน และฉันก็เล่าว่าคิดถึงซองเทขนาดไหน ฉันเห็นการพบกันที่คาดไม่ถึงในอนาคต เราจะเรียงตัวกัน โธ่เฮเลน อย่าพูดอย่างนี้อีกสิ ฉันไม่เชื่อคำทำนายของเธอหรอก แล้วมือถือก็ดังขึ้น ซองเทนั่นเอง ว่าไงเพนนีฉันมีข่าวดีจะบอกนะ ปีนี้ฉันจะไปเรียนที่โรงเรียนเธอ ฮะ นี่มัน อ้า ฉันกรี๊ดอย่างดีใจ แล้วเฮเลนกับทอมก็มองเหมือนฉันเป็นบ้า แต่ฉันนับวันรอซองเทมาถึง และฝันว่าจะได้เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับเขาอีกครั้ง เห็นมาฉันรักษาสัญญาแล้วนะ ดีจังเลยที่นายยังไม่ลืมฉันน่ะ ฉันดีใจมากจริงๆค่ะ ระยะทางไม่ทำลายความสัมพันธ์ของเรา ฉันพาซองเทมาเที่ยวในเมือง เราไปโรงเรียนด้วยกัน และจากนั้น ว้าวเธอดูดีจังเลยอะ คุณใจดีจังเลยครับ ไม่เคยเจอใครหล่ออย่างนายเลยนะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ เพื่อนร่วมชั้นคลั่งไปเลยตอนเห็นแฟนฉัน ทุกคนอยากจะรู้จักเขา เพราะว่าในโรงเรียนเราไม่มีใครเหมือนเขาเลย เพนนี ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นอะไรกัน ฉันรู้มามะเราต้องไปห้างแล้วนะ ทำไมเหรอ ซื้อวิกกับคอนแทคเลนส์ให้นายไง มาตรฐานความสวยแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ รูปลักษณ์ของคุณอาจจะไม่โดดเด่นในที่หนึ่ง แต่อาจถือว่าสวยเวอร์ในอีกที่หนึ่งก็ได้ เราอาจจะมีรูปลักษณ์ต่างกัน แต่ที่จริงก็เหมือนกันทีเดียว คิดอย่างนั้นไหมล่ะ